ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ พอใจกับการชกไหมฮะ
ก็ ไม่ได้นะไปก็แย่ครับ
ได้นับตั้งแต่ยกแรกเลย
นับคำไว้เนาะ
ครับ
แล้วเป็นไงรูปเกมเขาเข้าหนัก
ก็กะไว้เร่งสามสี่อยู่แล้วครับครับ
มีอาวุธไหนไหมครับที่เรากดดัน
ก็พี่เขาตัวใหญ่ครับ แล้วก็เดินปั้มตีเลย
น้ำหนักไหนอะ
นี่
ครับ
น้ำหนักไหนที่ดีสำหรับเรา
วันนี้ก็ต่อยปล่อยๆครับ ก็ทีก็ประมาณหกสิบเก้าเจ็ดสิบประมาณนี้ก็ได้
นี่ตอกย้ำไปที่แล้วเลยเนี่ยไปแล้วไปต่อยกันที่ LWC
ใช่ครับ
เขาก็แตกเหมือนกันเลย
เราแตกครับรอบที่แล้ว
อ๋อเราก็แตกเหรอ
เราแตกรอบที่แล้วครับพี่เขาไม่แตกครับ
แต่รอบที่แล้วก็เหมือนว่าคุมเกมได้เหมือนกัน
ก็รอบที่แล้วก็ได้ขยันครับ ก็เบียดครับสามยกก็เบียด
โอเคครับ ฝากอะไรถึงแฟน FC หน่อยครับ
ครับ ก็ขอบคุณแฟนมวยที่ช่วยเชียร์ครับวันนี้ครับ
แล้วเราเอาอีกนิดนึงเราขอเราวางแผนมายังไงครับที่เรามาชกกับพี่เขาวันนี้
ก็เรามาแทนนะพี่ก็ต้องเก็บแรงไว้ยกสามยกสี่
พอเราได้ต่อยกับเขาเนี่ย มันแตกต่างจากไฟต์ที่แล้วไหม
ไฟต์นี้ครับ
ไฟต์เนี่ยมันแตกต่างกับไฟต์ที่แล้วไหม
ก็มันแตกต่างเพราะว่ามันช่างช่างไวครับ มันต่อยไวครับ
อื มเอาละครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ